เพชรลงได้เปล่า โอ้โห เชอรี่ เชอรี่ลง 6,800 เป็นไงเพชรลงต่อ 4,000 โอ้โห เป็นไงทุกคน เป็นไงถ้าได้ไหลนะ ตัวคูณเยอะด้วยตอนนี้ คูณที่ 12 แล้ว 2,400 อะไรก็ได้ แตกหมื่นนะทุกคนนะ 16,000 โอ้โห super mega win โอเคค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ก็สำนีแอดมาในหน้าเกมLucky Piggy นะทุกคนนะ ก็เป็นเกมเก่าแล้วนะทุกคนนะ ทางค่าย PG นะ ก็ถือว่าใหม่อยู่เด้อมาดูตัวเล่นกันนะคะทุกคนนะ ก็จะมี scatter ไว้แล้วก็เพชรนะ ที่แพงนะทุกคน มาเดทุน 8,000 นะ ขอซื้อ free buy ไม้ 7,500 ไปเลยวันนี้ไม้ 7,500 สวยๆจ้า มา 8 free spin เด้อวันนี้เด้อก็สำหรับฮีโร่นี้นะคะแอดจะมาเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนค่ะ ไม่แนะนำไม่ทำตามผู้ชมมีต่ำกว่า 18 ปีควรให้คำจากผู้ใหญ่นะจ้า มาโอ้โหเพชรมาตัวแพงทั้งนั้นทุกคน คูณ 3,500 ไปดีไหลต่อเคลง เพชรลงช่อง โอ้โห Q มา ไม่เป็นไรขอตัวไหลไว้ก่อน A มาอีก โอ้โห มาดิคูณที่ 6 แล้วอะไรก็ได้นะจังหวะนี้ อะไรก็ได้นะจวดจ้า2,635 นะทุกคน มาอีกไหมว่าวไปหนึ่งโหว่าวไปสองว่าวไปสามดอกทุกคนคะเพชรมาแบบนี้คูณ7ไปดี2,400ไม่ไหลต่อวะ2,450นะทุกคนนะ มาดูอีกสองไม้เราจะได้ทุนหรือเปล่าเนาะ Q มาขอไหลไว้ก่อนลูก เพชรลงได้เปล่า โอ้โห เชอรี่ เชอรี่ลง 6,800 เป็นไงเพชรลงต่อ 4,000 โอ้โห เป็นไงทุกคน เป็นไงถ้าได้ไหลนะ ตัวคูณเยอะด้วยตอนนี้ คูณที่ 12 แล้ว 2,400 อะไรก็ได้ แตกหมื่นนะทุกคนนะ 16,000 โอ้โห super mega win 16,000นะทุกคนนะ ไม้สุดท้ายไม่มีอะไร ไม่เป็นไรจ้ามาดูเงินรางวัลรวม 22,155 นะทุกคน เป็นไงไม้เดียวจบนะทุกคนบอกเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 15 นาฬิกานะช่วงบ่ายๆนะ แตกเหมือนกันนะ PG นะทุกคนนะ มาดูปั่นเองบ้าง โอ้โห ไม้เดียวจบเลยนะ แตกหมื่นนะทุกคน เกือบ 20,000 ไปดิ มาดิ มาดิ ตามได้ตามนะทุกคนนะ บ่าย 3นะ บ่ายโมงบ่าย 3จัดได้เลยช่วงบ่ายๆแตกแน่นะทุกคนนะ ตอนนี้ฟาดกำไรมาที่หมื่นกว่าบาทแล้วนะคะ แอดไม่ขอไปต่อนะทุกคนนะหมื่นเข้ายากเหมือนกันนะ ช่วงบ่ายๆจัดเลยแตกแน่นะทุกคน ก็สำหรับนี้แอดขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า